สวัสดีครับก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้ก็ตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆ อ่าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆฝนก็ตกลงมานะครับ อ่าไม่ทราบว่า ทางบ้านเพื่อนๆตกกันหรือเปล่านะครับ ตอนเช้าก็มา ดูบอนสีในตู้นะครับ ฝนตกบอนสีเราก็ สดชื่น สดใสนะครับเพื่อนๆดูบอนสีแตงโมนะครับ สวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> คนตั้งชื่อก็ ช่างจินตนาการนะครับเพื่อนๆสีสันเหมือนแตงโมเลย นะครับสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ บอนสีเราหลายๆต้นก็สดใสนะครับ อย่างเช่นชายชนนี้นะครับ นะครับ บางใบก็ ป้ายแดง นะครับป้ายแดงเกือบ ทั้งใบเลยนะครับหลอดใหม่ออกมาก็ แดงนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ สนใจก็ ทักมาได้นะครับ แบ่งปันในราคา ไม่แพงนะครับมีหลายต้นอยู่นะครับเพื่อนๆ เมืองเกาะเกร็ดด้วยนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ มาดูบอนในตู้ก็ ครับสดใสสบายตาสบายใจนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูมณีล้อมเพชรของผมนะครับ เพื่อนๆ น้องก็ ให้ลูกแล้วนะครับเพื่อนๆมีลูกแล้วนะครับมณีล้อมเพชร นะครับ ด่างสวยด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้แยกหน่อน้องแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นบอน ทรงสวยนะครับ ใบแข็งแรงนะครับ ใบไม่ยาว นะครับมณีล้อมเพชรสวยงามนะครับเพื่อนๆ นี่ก็ อสงไขยนะครับเพื่อนๆอสงไขยอสงไขย น้องก็ ต้นเล็กแค่นี้ก็ ให้ลูกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ <laughs> อสงไขย นะครับ บอนสีของเราช่วงนี้ สดชื่นสดใสนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่เลี้ยงบอนสีก็น่าจะรู้ดีนะครับช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ครับ อันนี้ ศิลาเพชรนะครับศิลาเพชร อีกสักหน่อยก็จะ ลอง จะผ่าหัวทำจำนวนดูนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ เศรษฐีพันล้านนะครับเพื่อนๆสวยงามมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ทักมาได้นะครับนะครับแบ่งปันกันในราคาถูกๆนะครับเพื่อนๆมีหลายต้นอยู่ สองสาม ต้นอยู่นะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับ นะครับ หลายๆต้นนะครับ ตู้นี้ก็ สวยงามนะครับเพื่อนๆเช่นต้นนี้นะครับ ยอดมงกุฎนะครับ ยอดมงกุฎ เป็นบอน ด่างนะครับ มีจุด สีชมพูสีขาวนะครับพื้นใบสีเหลือง สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับยอดมงกุฎนะครับ วันนี้เราก็ จะเอาบอนสี ที่ผ่าหัวชิ้นเล็กๆลงปลูกในกระถางนะครับ อันนี้ก็ เป็นบอนสี ชายชนอีกเหมือนกันนะครับเขา เป็นบอนสีอมตะ สวยงามตลอดกาลนะครับเพื่อนๆ บอนสีชายชนนะครับ วันนี้เราจะเอา บอนสีชิ้นผ่าที่ เขางอกแล้วไปลงกระถางกันครับเราไปดูกัน ว่า เป็นบอนสีอะไร ครับนี่ก็เป็น ชิ้นบอนสีที่เราผ่าไว้นะครับ นานแล้วล่ะนะครับชุดแรกก็เอาลงกระถางแล้วอันนี้ก็ ชุดที่สอง คือบอนสี เขาจะ งอกไม่พร้อมกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ จะเอามาลงกระถางอีก นะครับรอบที่สองแล้วนะครับ อันนี้เป็นบอนสี ที่มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะครับเพื่อนๆพอเขางอกได้ ประมาณใบหรือสองใบแล้วก็เอาลงกระถางได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บอนสี เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ส่วนชิ้นอื่นๆที่ยังไม่งอก เราก็ต้องรอต่อไปนะครับ ก็เริ่มเป็นตุ่มเป็นตาขึ้นมาบ้างแล้ว บางชิ้นก็เน่านะครับเพื่อนๆ อย่างชิ้นนี้เน่านะครับ เราก็ ต้องคัดออกทิ้งไปนะครับ คือบอนสี คือเราผ่านี่ เราจะไม่ได้ บอนสีที่ งอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆบางชิ้นก็ไม่งอกก็เน่านะครับ เราก็ต้องคัดเขาออกนะครับ เรามาเอาบอนสี ลงกระถางได้เลยนะครับก็จะมี ดินใบก้ามปูนะครับ กระถางสี่นิ้วนะครับ แล้วก็สตาร์เกิลจีนะครับไว้ รอง กระถางนะครับกัน แมลง ในดินนะครับไปเราเอาบอนสีลงกระถางเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาบอนสีที่เราผ่าหัวไว้ลงกระถาง สี่นิ้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็ จะเอาเข้า ถุงอบหรือตู้อบต่อไปเพื่อให้ บอนสีเราเจริญเติบโตได้ เร็วๆขึ้นนะครับ ช่วงนี้บอนสีก็ สามารถที่จะเอามาเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะครับเพราะว่าเข้าสู่ หน้าฝนแล้วฤดูฝนแล้วนะครับ ก็ เอา บรรยากาศ ความชุ่มชื้นหลังฝนตกมาให้เพื่อนๆชมกันพร้อมบอนสีสวยๆนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยติดตาม ด้วยนะครับ <laughs> ห้าหกวันถึงจะ มีเวลา ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะพยายามลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วมีความสุขในวันหยุดนะครับ สวัสดีครับ